ลิซ่าเขย่าโซเชียล นำเทรนด์ค้นหาบน Google หลังปรากฏตัวสุดปังในคอนเสิร์ต Blackpink Deadline World Tour ที่จัดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ เรียกว่าการกลับมาของสี่สาว Blackpink ในคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ Blackpink Deadline World Tour ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 และ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โกยางสเตเดียม ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้กับเหล่าแฟนๆ ที่เข้าไปชมคอนเสิร์ตเท่านั้น แต่ยังสร้างปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องลิซ่า สมาชิกสาวชาวไทยมากความสามารถ ที่กลายเป็นกระแสอันร้อนแรง และพุ่งทะยานขึ้นนำเทรนด์การค้นหาบน Google ทันทีที่การแสดงจบลงค่ะ และการที่ชื่อของน้องลิซ่ากลับมาครองเทรนด์การค้นหาบน Google สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพล และความสนใจอย่างมหาศาล ที่แฟนๆ ทั่วโลกมีต่อเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่นบนเวที การแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ หรือแม้แต่บทบาทในฐานะศิลปินเดี่ยว ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทุกความเคลื่อนไหวของเธอมักตกเป็นที่จับตา และกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้างเสมอ โดยการแสดงของ Blackpink ในคอนเสิร์ต Deadline ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม ถึงความอลังการของโปรดักชัน พลังของสมาชิกแต่ละคน และแน่นอนค่ะว่ารวมถึงโชว์ที่น่าประทับใจของน้องลิซ่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนๆ ไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เลยค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ตอกย้ำว่าน้องลิซ่าไม่ได้เป็นเพียงแค่สมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังเท่านั้น แต่เธอยังเป็นไอคอนระดับโลกที่สามารถสร้างกระแส และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก ได้ในทุกๆ บทบาทที่เธอแสดงออกมาค่ะ และจากการวิเคราะห์ข้อมูลจากกราฟ เราจะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าซึ่งมีแถบเป็นสีน้ำเงิน ครองส่วนแบ่งของการค้นหาสูงที่สุดโดยเฉลี่ย จะเห็นได้ว่ากราฟของน้องลิซ่ามีค่าเฉลี่ยการค้นหาสูงที่สุดอย่างชัดเจน รองลงมาก็คือเจนนี่ โรเซ่ และจีซูตามลำดับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่สนับสนุนว่าน้องลิซ่าเป็นผู้นำเทรนด์การค้นหาในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ และการที่น้องลิซ่านำเทรนด์การค้นหาบ่งชี้ว่าผู้คนต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเธอมากที่สุดในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเธอ ชุดที่เธอใส่ หรือประเด็นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเธอในคอนเสิร์ตค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ